มาแล้วด้วย
เฮ้ยพี่เจอพี่เจอ
สู้พี่ไอ้
หลบหน่อยหลบหน่อยเดี๋ยวปึ๊บเดี๋ยวปึ๊บ
ก็อยู่สงครามบางระจัน
ตัวนี้พันแปดครับตัวนี้พันแปดครับ
พี่ได้ห้าพัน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  ไปเหอะไอ้เหี้ยรอบเมืองเหอะ แล้วแต่คือเองเองจะลุ้นหรือเปล่า
เราเราลุ้นไม่ได้พี่เออ
อ้าว ไอ้แสง มึงเป็นไรอ่ะ ไม่ต้องกดเคนะ อะไรวะงงไอ้วันวันวันเหี้ยอะไรอีกวะเนี่ยวันนี้วันเหี้ยอะไรอีก ฮะ ตายหายเอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับ มันตายหายเนี่ยไอ้นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไอ้หนุ่มเป็นไงบ้างวะ ได้บ้างยัง เฮ้ยมันได้ว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายด้วยไอ้สัส ไอ้เหี้ยเอ้ย เย้ย หวยไอ้เหี้ย แค่แบบ น้อยหน่าเอง ตรงนี้ปะวงแดงๆขึ้นตรงนี้ปะ
ใช่ไหมครับ นานแล้วครับเนี่ย
ขออนุญาตนำศพออกนะครับ
ใครได้ยินไหมอยู่คอกแรกเนี่ย หมอช่วยผมก่อนหมอช่วยผมไม่ติดสามรอบแล้วเนี่ยโอ้
ตรงนี้ก็เหรอ
หมอมันไหวปะวะไม่งอุ้มมาไว้ตรงนี้ตั้งนานแล้วหมอช่วยผมหน่อยดิ
<laughs>
หมอจะเอ่อแล้วครับ
<laughs>
ขยับมาข้างหน้าอีกหน่อยหมอนานแล้วครับเนี่ยโอ้โห ทำไมหมอชุบแต่ผู้หญิงอ่ะเอ้า
ไอ้เหี้ยนี่ ชูไม่ขึ้นดูดิไม่โวยวาย
หมอเห็นผมป่ะหมอ
ไอ้นี่ชูไม่ขึ้นแล้วโวยวาย
หมอเห็นผมไหม
มาเลยนะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะ ครับ หมอหมอครับหมอครับ
ครับ
เนี่ยพี่หมอเห็นศพคนนี้ไหมอ่ะ
เห็นนะเห็น
เมื่อกี้มันยังหมอเขาชุบแล้วมันไม่เกิด
ชุบหน่อยครับได้ยินไหมพี่ชายเสื้อแดง
ผมปล่อยเขาเลย
เห็นแล้วครับ วางเลยวางเลย
โอ้โหโหไม่ตื่นเหมือนเดิมว่ะ จริงรวยโคตรรวยอ่ะหมออ่ะคุณนะ ได้ทริคอะไรกับงานใหม่นะครับหมอรวยหมอรวยจริงๆ ไม่มีทริคอะไรทั้งนั้นเลยตอนนี้ แต่หาคนนี้นะชุบไม่ขึ้นเนี่ย